ดูก่อนได้นะจ๊ะแม่นาง
เจ้ามาได้ยังไง
ท่านควรจะกลับจวนได้แล้ว ข้าก็เลยมารับท่าน
มีโคมหรือยังจ๊ะ
เดินดีๆนะท่านพี่
ดูก่อนได้เลยจ้า มีหลายสีให้เลือกเลยนะ มีลายสวยๆเยอะเลยดูก่อนได้นะจ๊ะ
เออ
ลายผีเสื้อนี้ก็สวยนะแม่นาง
วันเทศกาลโคมไฟ ได้ยินว่ามีโคมไฟตลอดทั้งคืนคึกคักไม่ธรรมดา
ดอกกุหลาบสวย
พวกเราไปเดินเล่นกันเถอะ
แวะชมก่อนได้จ้า
นี่ท่านชวน ข้าฉลองเทศกาลเหรอ
ไม่ใช่นะ ข้าว่าเจ้าต้องไม่เคยเห็น กลัวว่าอยู่คนเดียวจะเบื่อ เหตุใดถามมากเช่นนี้ ไม่อยากไปก็ช่าง
ก็ไม่ได้ว่าไม่อยากไป ถึงยังไงก็เป็นครั้งแรกที่ท่านแม่ทัพชวนข้า จะทำให้ท่านหมดสนุกก็ไม่ได้
จ้าขอรับขอรับอ่าลูกค้าเชิญดูได้เลยนะ
น้องชาย
ขอรับ
เหตุใดปีก่อนๆไม่เคยเห็นขายหน้ากากเกราะเลย
โอ้ท่านทั้งสองมาจากต่างเมืองใช่ไหมเนี่ยไม่ทราบว่าท่านทั้งสองรู้หรือไม่นะว่าเมืองลู่เรานี่มีสมบัติสี่อย่างนะ
สมบัติสี่เหรอ
ขอรับ
ต่างบอกว่าเมืองลู่มีสมบัติสามอย่างน้ำผึ้งเขากวางไก่หยกเขียวชิ้นที่สี่มาจากไหน
ในมือท่านก็ถืออยู่นี่ไง พวกท่านอาจไม่ทราบนะเมื่อไม่นานมานี้นะในเมืองลูกของเราเนี่ยมีวีรบุรุษปรากฏตัวคือนักรบชุดดำเมื่อไม่กี่วันก่อนตอนทำสงครามชายแดนน่ะเห็นเพียงวีรบุรุษนักรบชุดดำผู้นั้นใช้กลยุทธ์เสกถั่วเป็นทหารย่อระยะทางนั่นไล่กองทัพยาวห้าหมื่นนายไปได้อย่างแข็งกร้าวเลยนะ
จะฝึกเสกถั่วเป็นทหารตั้งแต่เมื่อไหร่
ท่านเลือกได้ตามสบาย
นี่เนอะเรียกยกระดับศิลปะ
นี่ล้วนเป็นเรื่องเล็กอีกอย่างวีรบุรุษผู้นี้เขาบุกเข้าค่ายศัตรูเพียงลำพังนะร่วมมือกับแม่ทัพหลีแม่ทัพฉางเฟิงตัดหัวกุนซือสุนัขนั่นตกจากหลังม้าทำให้กองทัพยาวห้าหมื่นตกใจกลัวจนฉี่ราดหนีหัวซุกหัวซุนไปห้าสิบกว่าลี้ในชั่วข้ามคืนนะ
โอ้โห
ซื้อมาซื้อมา น่าเสียดายเล่าต่อน่าเสียดายนะวีรบุรุษคุณธรรมสูงส่งและวรยุทธ์ล้ำเลิศผู้นี้ตั้งแต่ต้นจนจบของพวกเราเนี่ยไม่เคยรู้ว่าเขาชื่อแซ่อะไร มีเพียงทิ้งหน้ากากเกราะที่สง่าผ่าเผยเช่นนี้เอาไว้ พ่อแม่พี่น้องพูดมาหน้ากากเกราะคู่ควรจะเป็นสมบัติชิ้นที่สี่ของเมืองลู่เราไหม
ใช่แล้ว
งั้นซื้อเลยเอากี่อันเอากี่อัน
ซื้อ
ของข้าด้วยทำอะไร เจ้าจะไปที่ไหนไปฟังหน่อยว่าพวกเขาชมเจ้ายังไง
คนเยอะไปกลัวท่านโดนเบียด
กลัวอะไรล่ะข้าอยู่ที่นี่ไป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 
เดี๋ยวท่านจะโดนเบียดเอา
ไม่หรอก
คนอย่าเบียดกันสิอย่าเบียดกันมา
นักรบชุดดำอยู่ตรงหน้าท่านแล้ว
เหตุใดพูดออกมาล่ะ
ชักดาบเฮ้ยอย่า
เชิญเลยจ้ามา
ได้ไหมโอ้โยนไม่ลงโอเคให้ข้าหน่อย
มาเล่นกันได้นะจ้าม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 า
ระวังนะ
อ่าได้
มามามา
โยนดีๆ
อันนี้ใช่หรือไม่อ่าให้เจ้าหมดเลย
โยนด้วย
เท่าแก่เอาห่วงให้ข้าหน่อย
จ้าอ่า อ่าได้เลยครับอ่านี่
เออข้าลองหน่อยสิ
เอามามาลองดูสิ
โยนแม่นก็รับไปเลย แหมฝีมือดีจริงๆเลย
ขอบคุณมากนะ
ไว้มาใหม่นะคุณชาย
มามามาตาข้ามั่ง
อ่าเชิญจ้าใครจะเล่นมาเลยจ้าอ่า
แค่นี้ไม่ได้เรื่องเลย
รับไปเลยจ้า
โอ้ยงามจริงๆเลยเห็นไหมโอ้ ดูสิ
หลายปีนี้ ตอนเทศกาลโคมไฟ ล้วนเป็นวันที่ข้าเครียดที่สุด กังวลในเมืองจะวุ่นวาย ห่วงแคว้นเหยาจะจ้องตะครุบ แต่ปีนี้ไม่เหมือนเดิม
เพราะมีข้าอยู่จึงไม่เหมือนเดิมงั้นเหรอ
ใช่
ทุกวันหลังจากนี้ ข้าจะอยู่ด้วย
ข้าวางดาบเพื่อคนคนเดียวไม่ได้ วันข้างหน้า เจ้าจะต้องคอยอีกนับไม่ถ้วน
เพราะเป็นท่าน การรอคอยทั้งหมด จะกลายเป็นการเฝ้าคอย
ไปดึงเขามาจูบได้ยังไงอ่ะ
ถูกนางดึงไปจูบได้อย่างไร
กลายเป็นฝ่ายรุกไปซะได้
ข้าคงเป็นฝ่ายบุกสิ
เสียเรื่องจริงๆ
ไม่ได้ เรื่องที่ควรพูด ต้องพูดให้ชัดเจน
วางตรงนี้ ระวังหน่อยนะ วางเท่านั้นวางเท่านั้น
ทำไมทับเลย
ไปที่ค่ายตั้งแต่เช้าแล้ว ข้าวเช้ายังไม่ทันได้กินเลย
ฮะ มีเรื่องด่วนอะไรเหรอ
ไม่เห็นได้ยินว่ามีเรื่องด่วนอะไรนะ ตรงนั้นไหใหญ่วางตรงนั้น
นี่มันสุราชั้นดีที่ท่านแม่ทัพซ่อนเอาไว้ในห้องตั้งนานนี่ จะย้ายไปไหนเหรอ
ท่านแม่ทัพบอกว่าดื่มสุราทำเสียเรื่อง
ดื่มสุราทำเสียเรื่อง หมายความว่ายังไง
ฟังข้านะหลังจากนี้ ถามเรื่องท่านแม่ทัพให้น้อยๆหน่อย
ดื่มสุราทำเสียเรื่อง เสียเรื่องอะ เดี๋ยวสิมาเสียเรื่องได้ยังไงอะเสียเรื่องตรงไหนกันน่ะ
ติดสุรามาหลายปีอยู่ดีๆก็บอกจะเลิก คงจะเสียใจอย่างสุดซึ้งน่ะ
เดี๋ยวสิ นางเสียใจจริงเหรอ
ข้าจะรู้ได้อย่างไรล่ะเจ้าโหวกเวกโวยวายมาตั้งแต่เช้าไม่พูดอะไรให้ชัดเจนเอาแต่พูดประโยคเดิมวนไปวนมาคนปกติฟังรู้เรื่องก็ประหลาดแล้ว
เฮ้ย เดิมทีข้าเป็นคน ไร้ที่มา จากไปก็ไร้ห่วง แต่โชคดี ที่สวรรค์เมตตา ให้ได้มาพบคนที่ดีที่สุดในโลกอย่างท่าน และได้สัมผัส กับความรู้สึกที่งดงามที่สุดในโลก ข้าจินอัน ขอสาบานไว้ณที่นี้ว่า ไม่ว่าอนาคตจะราบรื่นหรือมีอุปสรรค ข้าจะจับมือท่านไว้อย่างมั่นคง และอยู่ข้างกันชั่วนิรันดร์ ไม่ทำให้ท่านต้องเสียใจ อืม โอ้ ท่านร้องไห้ทำไมอ่ะ อย่าร้องสิ เออ
นักรบฆ่าได้อย่าไม่ได้ กระสอบทรายนี่ติดตามข้ามาหลายปีมาพูดจาดูหมิ่นชะนีได้เหรอ
เออเออขออภัย
เฮ้ย ลำบากเจ้าแล้วนะ
นี่
ข้าจะถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย
เออคือ เอออย่านะอย่า
ตกลงหรือไม่ ได้เลย เช่นนั้นข้าจะฆ่านางก่อน เออ เออ เออเออ
จับตัวประกัน ตั้งใจหนี ลูซิน ไม่เป็นไรใช่ไหมบาดเจ็บหรือเปล่า
ไม่เป็นไร ขอข้าเคล็ดนะ
ขอข้าดูหน่อย
เจ็บโอ๊ย
แม่นางลงมือเด็ดขาดสมเป็นแม่ทัพ
เมื่อครู่โชคดีที่เขาช่วยไว้มิเช่นนั้นก็คงตายไปแล้ว ขอบคุณที่ช่วยข้าไว้นะเจ้าค่ะ หืม
เจ้าอยู่ในนี้มาสี่ห้าวันแล้ว คิดจะอยู่ในคุกไปชั่วชีวิตเลยเหรอ
เดิมทีอยากอยู่ต่ออีกสักหน่อย แต่ คุกนี้มืดเกินไปข้าไม่ค่อยชินไม่รบกวนต่อดีกว่า เอกสารของข้าน้อยอยู่นี่
ถ้ามีเอกสารทำไมไม่เอาออกมาให้เร็วกว่านี้
เอาออกมาเร็วจะได้เห็นอะไรเช่นนี้เหรอ ข้าไปได้หรือยัง
เรื่องในวันนี้ขอบคุณเจ้ามากหากวันหน้าเจ้าทำอะไรไม่ดีในเมืองข้าไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ แล้วก็ปิ่นของเจ้าน่ะ
อืม ข้าคุกสองสามวันนี้จะกินเปล่าๆได้เหรอข้าน้อยโม่อินเชื่อว่าเราจะได้เจอกันอีก
เพราะสิ่งนี้ เจ้าคงลำบากมาไม่น้อย
ข้าเองก็จำไม่ได้ ดูเหมือนว่าการเสียความทรงจำก็เป็นเรื่องดี ที่จริงวันนี้ข้าอยากบอกว่า
รัชทายาทจะมาแล้ว ข่าวของนักรบชุดดำลือไปถึงเมืองหลวง จุดประสงค์ที่มายังไม่ชัดเจน แต่ว่าข้ารู้สึกไม่สบายใจ ราชสำนักแก่งแย่งเสมอ เจ้ามีพลังเหนือธรรมชาติเช่นนี้ ข้ากลัวว่าพวกเขาจะคิดว่าได้เจ้าไปแล้ว จะครอบครองใต้ล่าได้ เจ้าได้ฟังข้าพูดบ้างหรือเปล่า
ข้าฟังอยู่ ข้าจะเปลี่ยนเป็นนักรบชุดดำหรือไม่ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของข้าเพราะเขาไม่อาจจับข้าได้ ว่าแต่ท่านเถอะ รัชทายาทมาแล้ว ท่านจะแนะนำข้าในฐานะอะไร อืม
แล้วเจ้าอยากให้ข้าแนะนำว่าอะไร อืม คนรับใช้ นายบำเรอ หรือว่า สามีที่ยังไม่แต่งเข้า
เหตุใดถึงตรงไปตรงมาเช่นนี้ ยังไงท่านก็เป็นสตรีนะ
สตรีแล้วยังไงล่ะ พันธนาการที่โลกนี้ยัดเยียดให้สตรี ข้าไม่เคยใส่ใจ บุรุษนำทัพออกรบได้ สตรีก็ทำได้ บุรุษพูดจาหยอกล้อได้ ยายข้าจะทำไม่ได้
จะว่าไปก็ถูก ดังนั้น ท่านคิดจะแนะนำข้าว่าอะไร
เจ้าถามเช่นนี้ คงหาทางออกได้แล้วกระมัง
ข้าบอกว่าจะสอนพินหมากผู้กันและวาดภาพให้ท่านหากสอนธรรมเนียมท่านก็คงไม่เอาอีก วันหน้าตอนท่านเข้าเมืองหลวงก็จะได้วางมือไม้ถูก
อ๋อ มีเหตุผล ฉะนั้นเจ้ายินดีสอนข้าไหม
ข้ายินดีสอนท่านอยู่แล้วแต่ว่าข้าจะเป็นอาจารย์ไร้ตำแหน่งไปตลอดก็คงไม่ได้นะ เอาอย่างนี้เรามาใช้สุราแทนน้ำชาท่านยกสุรากราบข้าเป็นอาจารย์นับตั้งแต่วันนี้ไปข้าจะตั้งใจสั่งสอนท่านเป็นไง
เรื่องนี้น่ะ ขอข้าคิดดูก่อน ไหนๆจะสอน ก็สอนให้มากขึ้นหน่อย นอกจากช่วยเรียนน้ำชาสุราให้รัชทายาทแล้ว ควรเรียนอะไรอีกนะ เรียนอะไร รัชทายาทถึงจะพอใจ ทำอะไรเป็นอีก ข้าควรเรียนอะไรอย่างพวกขับร้อง หรือเอ้านี่ <laughs> ใครกันแน่ที่ใจแคบ